แม่มัมนะคะ วันนี้มาทานยิ่งกี่เป็ดย่างฮ่องกงกันค่ะ มาค่ะ มาค่ะ ไปด้วยกันค่ะ เห็นชัดไหมคะ เมนูหลากหลายนะคะ เป็ดย่างอบน้ำผึ้ง เป็ดพะโล้ยาจีน หมูแดงอบน้ำผึ้ง หมูย่างฮ่องกง เกี๊ยวกุ้งฮ่องกง คะน้าฮ่องกงค่ะ ที่นี่เด่นดังที่เป็ดย่างนะคะ
สวัสดีค่ะ วันอร่อย
ผัดหมี่ฮ่องกงครับ
ที่แนะนำใช่ไหมคะ
ครับแล้วก็มีสามตัวนี้เลยครับที่สั่งเยอะ
ผัดหมี่ฮ่องกง
อันนี้เป็นราดหน้าเต้าซี่เป็นเส้นใหญ่ราดหน้าปลาครับอันนี้เป็นบะหมี่เป็ดตีนเป็ดปีกเป็ดพะโล้ใส่เปลี่ยนเป็นเนื้อเป็ดได้ครับ
อือฮึ อ๋อ โอเค งั้นแม่มัมเอาผัดหมี่ฮ่องกงนะคะ
ครับ
หนูเร็วลูก
อ่าอันนี้ค่ะเปลี่ยน
ราดหน้าเต้าซี่นะครับ
โอเค
ของผมก็เป็ดจานกลาง
ครับ
อ่ะ
ค่ะ ก็กลายเป็นของแม่มัมผัดหมี่ฮ่องกง ลูกสาวและหน้าปลาเต้าซี่ของป้าป้าเลยนะ
เป็ดย่างไซส์กลาง
โอเคจ้าขอบคุณครับ เป็ดย่างไส้กลางมาแล้วค่ะฮ่องกงค่ะ น่าทานมากเลยค่ะ
ใส่จาน
ราดหน้าปลาเต้าซี่ค่ะ บนรถน่าทานมากเลยค่ะ
ทำเครดิตติดไว้
มาค่ะ อร่อยกับผัดหมี่ฮ่องกงกันค่ะ พริกเผาเผ็ดไหมอ่ะ
ไม่เผ็ดหวาน
ไม่เผ็ดหวานเอ้ยพูดเหมือนกันเลย
อืม
ใส่บอกใส่หมวกใส่อะไรอยู่
หวานนะไม่เผ็ด
พอถอดมาจำได้คุณเกียรติใช่ไหมก็ยกมือไหว้ บอกถอดแล้วยังอยู่กันครบเลยเหรอแล้วครูอัดนะเขาก็ชี้ไป มันจะมีอีกครูหนึ่งครูต๋อง
พูดตองสึกฉ่อย
ผัดหมี่อร่อยนะ
อร่อยหอม
หอมดีอืม อร่อย แล้วของเขา
ไม่ปะถ้าเผ็ดน่าจะพริกหรือเปล่า
โอ้
เอ้ยไม่มีไม่รู้อ๋อนี่พริกป่น
ไม่ของกินใส่นี่ใส่ที่ขนุนแล้วมากกว่า
น้ำเก๊กฮวยอร่อยมาก เขาทำเองด้วย
เออต้มเองเนาะ แต่ว่าพี่ที่เขามารับออเดอร์อะ
ชื่นใจค่ะ
เขาดูใจดีมากเลย
ไม่คือลูกคนโต
ของหนูอะไรนะ จับเลี้ยง
อ๋อเขาคือเจ้าของ จับเลี้ยงค่ะ
ก็พกกลับไปได้
อืม โอเคจ้า
กำไรดี
มีกระเจี๊ยบด้วยนี่
กำไรดี
หนังเป็ดค่ะ หนังเป็ดค่ะ
ชิ้นสุดท้ายแฟนหล่อ
<laughs>
ขยัน
เก๊กฮวยกระจับเลี้ยงนะคะ จานที่สี่หมูแดงหมูกรอบค่ะ ที่สี่ต้องสั่งอยู่สี่จาน
อันเนี้ยเหรอ
จิ้มซีอิ๊วหวาน
เดี๋ยวเริ่มฮะ
อุ๊ยหล่นหลุด หมวกหลุด
เดี๋ยวเริ่มฮะ
ไปกันค่ะ หมูกำลังดีค่ะ
พอดีคำ
อร่อยไหม อร่อยเนาะพอดีคำเนาะ นุ่มนิ่มนุ่มนิ่มดี ไง
อืมอร่อย
อ่ะ สูตรเดียวกินสเต็ก
เยอะไปไหมเนี่ย
อ่า
เยอะไปไหม
ระวังนะ
เยอะไปบ่ มาค่ะ
ขึ้นจมูก
นี่บางสุดเฮ้ยฉันได้บางสุด
เฮ้ยก็กินบางสุดไปแล้ว
เอาดิ เอาป่ะ
มากินเลย
สูตร
ก็อร่อย
เดียวสเต็ก
เหมือนที่ญี่ปุ่น
เอาชิ้นเล็กอ่ะ
เหมือนที่ญี่ปุ่นที่เขากินเอาวาซาบิมาโปะอะ
ใช่ ก็ มัสตาร์ดก็มีอยู่ในนี้ไงไอ้ถั่วเน่าอ่ะ
อร่อย
เอาขวดมาหน่อย
อ๋อ
แต่
ถั่วเน่าที่บ้านเหรอ
ถั่วเน่าป้ากินไปแล้วนะป้ากินไปอันแล้วนะแต่สาหร่ายป้าทิ้งหมดแล้วสาหร่ายเหนียว
เออเก็บไว้นานแล้วเหนียว
ลองปรุงราดหน้าปลาเต้าซี่กันนะคะ นิดหนึ่งไม่ต้องเยอะ น้ำปลานิดนึงนิดเดียวนิดเดียว พอนะลูกแค่นี้นะเดี๋ยวเค็ม
ค่ะ
พริกป่นเอาปะ
นิดนึง
นิดนึง นิดแค่ไหนแค่นี้เนาะ เผ็ดแล้วมั้งมาวะ
นิดนิด
พอไหม โอเค
ค่ะ
โคเลโคเลโคเลก่อนนะคะ จริงๆไม่ปรุงก็อร่อยแหละแต่อยากลองปรุงดูว่ามันจะเป็นยังไง
ทั้งหมด890 บาท
ขอบคุณครับอร่อยค่ะ ค่ะอร่อยอร่อยอิ่มมากเลยป๋า
ฮะ
กรุงเทพเลยเหรอคะ
ผมที่อยู่แถวนี้
อยู่ปัญญาค่ะ
เฮ้ย มองเหมือนเราเป็น
ก็ที่นี่อะ
เออ เราเป็นคนที่ไหนนะ
เมื่อกี้ไปว่ายน้ำมาแล้วก็มากินอันเนี้ย
แต่พะโล้มันมี
สับเป็ดหนึ่งตัวใช่ไหมตัว
ได้นี่พะโล้พะโล้เห็นไหม อ่า เป็ดย่าง พะโล้ก็เป็นฝากัน
เป็ดหนึ่งตัวต้องเอาปีกเอาขาออกมาก่อนใช่ไหม อ่า
อร่อยก็สั่งเป็ดหนึ่งตัวกลับบ้านด้วยยังอำเลย
แล้วก็ให้น้ำมันมันออกใช่ไหม มาแล้วค่ะ มือสับเลยค่ะ สับแขนสับขาสับคอไปเรียบร้อย มีคนสับไหมนอกจากเธอ หรือว่ามือสับมือเดียวมือเดียวใช่ไหมลูก มือเดียวมือเดียวเอามือไงมือหนึ่งใช่ไหมเนี่ย แล้วมือสอง แล้วหล่อๆข้างๆไม่ได้ทำอะไรไม่ได้เลยลูก <laughs> รับเมนูแล้วก็คิดตังค์เหมือนป้าใช่ไหม <laughs>
หอม
หอมหอมนี่ขนาดอิ่มแล้วนะเนี่ย อ๋อ มือหนึ่งห้ามสายห้ามลานะเธอ มือสองเขาจ้องอยู่นะ <laughs> เดี๋ยวดูมือสองจ้องใหญ่เลย <laughs> แล้วเมื่อไหร่มือสองจะได้โชว์ฝีมือ มือหนึ่งลาใช่ไหม รอยิงข้าวหมายถึง อ๋องั้นก็ให้มือหนึ่งกินข้าวแล้วเราก็โชว์ฝีมือ เออ ดีดีดี เอาเสร็จแล้วนี่หนึ่งตัว เรียบร้อย โอ้ย เร็วจัง อย่าลืมนะคะ ร้านนี้อร่อยค่ะ ทานกันนานทานเป็นประจำค่ะป๊าป๊าใจดี ลูกชายก็น่ารักค่ะ ขอบคุณนะคะ ไปนะลูก ขอบคุณค่ะ